สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ของช่องเรานะคะมี 10 คำโอวาทคำสอนตรงๆ ง่ายๆ กูให้มึง จากหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แม้ว่าพระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ พระเกจิแห่งวัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา พระนักปฏิบัติที่ถูกขนานนามว่า ปราชญ์แห่งที่ราบสูง จะละสังขารไปแล้ว รวมสิริอายุ 91 ปี แต่ความดีและคำสอนของหลวงพ่อคูณนั้น ยังประจักษ์แก่ใจพุทธศาสนิกชนไทยทุกคนนะคะ ซึ่งภายหลังการมรณภาพของหลวงพ่อคูณ ในโลกออนไลน์ก็ได้มีการหยิบเอาคำคมคำสอนของท่าน โดยได้รวบรวม 10 โอวาทธรรม หรือคำสอนของกูให้มึง มาแชร์ต่อกันอย่างแพร่หลาย เพื่อเตือนใจลูกหลาน ซึ่งได้นำเนื้อหาบางส่วนจากหนังสืออาจาริยานุสรณ์ พระเทพวิทยาคม หลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ เล่มใหญ่ จัดทำโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยได้เผยแพร่โอวาทธรรมคำสอนของหลวงพ่อคูณ ที่จะคงอยู่ในใจตลอดไป หลวงพ่อท่านเทศนาเป็นคำพูดตรงๆ แทรกธรรมง่ายๆ ที่ประชาชนทั่วไปฟังแล้วเข้าใจได้ ในที่นี้ไม่สามารถสาธยายได้หมด จึงขอยกตัวอย่างมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ของช่องเรานะคะมี 10 คำโอวาทคำสอนตรงๆ ง่ายๆ กูให้มึง จากหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับ 10 โอวาทธรรมคำสอนตรงๆ ง่ายๆ กูให้มึง จากหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธค่ะ คำสอนที่ 1 ก่อนสอนคนอื่นต้องสอนตัวเองก่อน มันต้องสอนตัวเองก่อน จะแนะนำอะไรเขา ตัวเองทำให้เขาดูตัวอย่างก่อน เช่น สอนให้เขาบริจาคทาน ตัวเองต้องบริจาคเสียก่อนด้วย จึงจะถูก ใครมันจะไปเชื่อ เชื่อไม่ได้ ต้องทำให้เขาดู สอนตัวเองก่อน จึงค่อยไปสอนคนอื่น จะทำอะไรทุกอย่าง มันต้องทำให้เขาดูก่อน เขาจึงจะเชื่อ อย่างพระสงฆ์ อย่าดีแต่ไปสอนคนอื่น สอนตัวเองบ้างเถอะ สอนคนอื่นอย่างน้ำไหลไฟดับ แต่ตัวเองไม่สอน บอกให้เขาบริจาคเท่านั้นเท่านี้ แต่ตัวเองไม่ทำให้เขาดูก่อน หรือจะเป็นครูอะไรก็ตาม เป็นครูนาฏศิลป์ก็ต้องรำเป็น หรือเป็นครูอะไรอะไรก็ต้องทำเป็นก่อนทั้งนั้น พระพุทธองค์ก็เหมือนกัน สอนตัวเองได้แล้ว ท่านเอาชนะตัวเองได้แล้ว จึงได้เสด็จออกไปเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์และเวไนยสัตว์ โอวาทที่2 ความประมาทเป็นบ่อกเกิดแห่งความตาย หลวงพ่อท่านมักจะให้ข้อคิดกับคนที่เอารถมาให้ท่านเจิมว่า การขับรถอย่างระมัดระวังไม่ประมาท สำคัญกว่าการเจิม อย่างโบราณท่านว่า วิ่งไม่ดูตาม้าตาเรือก็ชนกันตาย การขับรถจะต้องดูทาง ถ้ามันคดโค้งจะต้องระมัดระวัง ถ้าประมาทเมื่อใดก็ตายเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นทำอะไรทุกอย่างทำให้ดี อย่าได้ประมาท อย่าผัดผ่อน ถ้าประมาทแล้วนึกได้ทีหลังจะเสียใจ โอวาทที่3 ละทำชั่ว ทำดี มีศีลธรรมประจำใจ ละทำชั่ว ทำดี มีศีลธรรมประจำใจ ถือเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ท่านมักกล่าวอยู่เสมอว่า อยากให้บ้านเราเจริญนะ ไม่ยากหรอก ตั้งอยู่ในองค์ปัญจทั้งห้า คือรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ไม่ให้ขาด อย่าให้ด่างพร้อย เป็นมนุษย์สุดประเสริฐ หรือใครก็ตาม แม้แต่พระเราก็ต้องรักษาศีลห้า ถ้าไม่มีศีลห้าประจำใจ ไม่ว่าพระรูปใดรูปหนึ่งก็เป็นพระไม่ได้เหมือนกัน โอวาทที่4 กูให้มึงรู้จักพอ ในวัดปฏิบัติของหลวงพ่อคูณหลายประการที่เป็นการสอนธรรมโดยอ้อม เช่น การรับเงินจากญาติโยมที่มาบริจาคให้ท่านนำไปสร้างสาธารณกุศล ท่านจะหยิบเพียงใบเดียว และเป็นใบที่มีค่าน้อยที่สุด หลวงพ่อบอกว่าที่ทำเช่นนี้เป็นเพราะ กูให้มึงรู้จักพอ เพราะผู้คนหาเงินมาด้วยความยากลำบาก หยิบทั้งหมดจะเป็นการเอาเปรียบหยาดเหงื่อแรงงานของญาติโยม เราต้องมีเมตตาแก่เพื่อนมนุษย์ เกิดแก่เจ็บตาย เขาให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น มันเป็นไปไม่ได้ อย่าเอามากมายหลานเอ้ย โลภของคนเราร้อยล้านพันล้านก็ไม่พอ ให้รู้จักว่าพอกันสักทีสิ พูดว่าพอกันสักที การรับบริจาคเพียงส่วนหนึ่งของกูนี้ เป็นการเตือนสติและสอนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายว่า ให้รู้จักพอ อย่าโลภมาก หรือให้ลดความโลภ ความอยากได้ของคนอื่น อย่าเบียดเบียน เอารัดเอาเปรียบ ซึ่งกันและกัน โอวาทที่5 เราต้องให้เขาก่อน แล้วเขาก็จะให้เราทีหลัง ด้วยบารมีของหลวงพ่อคูณ เมื่อตั้งใจจะสร้างอะไร สิ่งนั้นย่อมสำเร็จ คือจะมีผู้บริจาคสมทบอย่างมากมาย เคยมีผู้สอบถามเรื่องนี้ หลวงพ่อท่านหัวเราะพร้อมบอกว่า เราต้องให้เขาก่อน แล้วเขาก็จะให้เราทีหลัง และเมื่อเราได้รับการบริจาคมาแล้ว เราควรที่จะทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม ไม่ใช่หวังเก็บหวังรวยอย่างเดียว มันไม่ใช่วิสัยของเพศสมณะ เมื่อเขาเห็นเรานำไปทำประโยชน์ เขาก็จะยิ่งแต่จะมาช่วยเรา ถ้าเราไม่นำไปทำบุญให้เขาต่อ เขาจะได้บุญอะไร โอวาทที่ 6 การด่าลูกเป็นอัปมงคล พูดกับลูกๆแต่สิ่งดีๆ มันจะได้เป็นมงคล หลวงพ่อคูณให้พรเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2540 กูเองก็ขอให้เด็กไทยทุกคนจงประพฤติตัวให้เหมาะสมกับที่เราเป็นชาติไทย พวกลูกๆหลานๆ ก็ขอให้ตั้งใจเล่าเรียนศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเองเอาไว้ เมื่อเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ก็จะมีวิชาหากินกับเขา อย่าได้เป็นเด็กเกเร ให้รู้จักรักพ่อแม่ เขาสั่งสอนบอกอะไรก็ให้เชื่อฟัง ทางพวกพ่อแม่ก็สั่งสอนให้ลูกๆ ถ้าจะเอ่ยคำสอนไหน ก็อย่าไปพูดว่า ลูกคนนี้ดื้อ ลูกคนนี้มึน ลูกคนนี้ซน ลูกคนนี้บอกยากสอนยาก เพราะมึงไปว่ามันมาแต่เด็กๆ มันเป็นอัปมงคล และจะส่งเสริมให้ลูกของมึงดื้อจริงๆ พวกมึงต้องพูดคำว่า เป็นคนดี บอกง่าย สอนง่าย ไม่เกเร ให้พูดกับลูกๆ แต่สิ่งดีๆ มันจะได้เป็นมงคล และมันก็จะได้จดจำเอาไว้ มึงทำตามกูบอกด้วยเด้อ ลูกหลานเอ้ย โอวาทที่ 7 อย่าไปงมงายเอาเงินไปซื้อเลขหวย พวกมึงมาขอโชคพร กูก็ให้พรและเคาะหัว แต่เรื่องเลขเด็ดไม่มีให้ใครดอก อย่าไปงมงายเอาเงินไปซื้อเลขหวยกันเลย เก็บเงินไว้ซื้อกับข้าวกินดีกว่า กรณีข่าวเลขเด็ดอายุของหลวงพ่อคูณที่สร้างความสนใจให้กับนักเสี่ยงโชคทั่วประเทศ ทำให้ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์หลวงพ่อตลอดวัน แต่หลวงพ่อไม่ว่าง เพราะรับแขกไม่ขาดสายจนไม่ได้พักผ่อน หลวงพ่อคูณได้พูดเตือนสติไปถึงนักเสี่ยงโชคสั้นๆว่า กูไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้น ไม่อยากให้ลูกหลานมันงมงายเกินเหตุ ใครจะโชคดีแล้วแต่โชควาสนา โอวาทที่ 8 พ่อแม่ที่อยู่บนบ้านต้องทำบุญทุกวัน คือต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณ อย่ามัวแต่รอไปทำบุญ100 วัน ซึ่งจะได้บุญน้อยกว่า หลวงพ่อคูณท่านแนะนำสั่งสอนให้รู้จักบุญคุณ และตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ พ่อแม่ ครูบาอาจารย์ แผ่นดินหรือประเทศชาติอันเป็นที่กำเนิด เป็นที่อยู่อาศัย และพระเจ้าแผ่นดินที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ หลวงพ่อบอกว่า ผู้เป็นลูกต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ โอวาทที่ 9 ยิ่งเอามันยิ่งอด ยิ่งสละให้หมดมันยิ่งได้ หลวงพ่อคูณเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องของการบริจาคทาน หรือการเสียสละเพื่อให้พุทธศาสนิกชนปฏิบัติตาม ท่านได้ดำเนินชีวิตบำเพ็ญทานบารมีอย่างจริงจังมาโดยตลอด ตามแนวของพระมหาเวสสันดร โอวาทที่ 10 อย่าลอดคันนาก็แล้วกัน ญาติโยมถามหลวงพ่อคูณว่าเมื่อได้วัตถุมงคลหรือฝังตะกรุดผู้ใดแล้ว หลวงพ่อได้ตั้งกฎเกณฑ์ในการปฏิบัติหรือต้องทำของอย่างไร ซึ่งก็หมายถึงข้อห้ามที่จะทำไม่ได้ในขณะที่มีวัตถุมงคลอยู่ในครอบครอง เพราะเชื่อว่าของขลังเหล่านั้นจะเสื่อมและไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกต่อไป หลวงพ่อคูณท่านตอบแบบติดตลกว่า กูไม่ได้ตั้งกฎอะไรดอก ลอดอะไรก็ได้ แต่อย่าลอดหัวคันนาก็แล้วกัน ที่หลวงพ่อคูณพูดเช่นนี้มีความหมายว่า ผู้ที่มีวัตถุมงคลนั้นจะลอดอะไรก็ได้ วัตถุมงคลนั้นไม่เสื่อม ยังทรงพุทธานุภาพและเป็นสิริมงคลเสมอ ตราบเท่าที่ผู้นั้นประพฤติตนเป็นคนดี มีศีลธรรม ไม่ประพฤติชั่วออกนอกลู่นอกทาง เหมือนการลอดคันนาที่ไม่มีผู้ใดกระทำ เพราะคันนามีไว้สำหรับเดินไม่ใช่ลอด ผู้ที่มีวัตถุมงคลและปฏิบัติตามจึงเกิดสิริมงคลกับชีวิตตลอดไป โอวาทและคำสอนของหลวงพ่อคูณยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะคะ หลวงพ่อคูณท่านยังสั่งสอนในด้านต่างๆไว้มากมาย ทั้งสอนให้คนไทยมีศีลธรรม ให้ยึดมั่นในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ไม่เว้นแต่ในเรื่องของการมีสติ ในเรื่องของความไม่ประมาท อีกทั้งต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง และอย่าทุจริตต่อคนอื่น จากคำสอนที่ได้ไล่เรียงมา จะเห็นได้ว่าเป็นคำสอนที่ล้วนแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้น ถึงแม้ว่าท่านจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ แต่คำสอนเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพุทธศาสนิกชน จึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมหลายคนจึงยกย่องให้ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งที่ราบสูง และนี่คือ 10 โอวาทธรรมคำสั่งสอนตรงๆ ง่ายๆ กูให้มึง จากหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ค่ะ ถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ และอย่าลืมกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราค่ะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ สำหรับท่านที่กดติดตามแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ